อยากลิงอ่ะ เกมนี้ทำไมไม่แจกอ่ะ เมื่อไหร่มันจะแจกให้เราอีก
ขนาด tutorial ยังแจกเพชรตั้ง สามศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์เกนชินแจกแค่หนึ่ง
โอ้โห จริงๆแจกแค่หนึ่ง เมื่อกี้บ่นทำไมไม่เห็นแจกเลย
แต่เราชอบออโต้นะ
ชอบออโต้เหรอ อืม แลกเปลี่ยนได้ปะ เกมนี้ที่ชอบอย่างเดียวคือแบบ แลกกาชานี่แหละ
เดี๋ยวพอของเยอะแล้วเราก็ลิงได้แล้ว
เดี๋ยวพอของเยอะเราก็ลิงได้แล้วอุ้ยขอบคุณสำหรับการเคาะใจค่ะน้องไมเฟนขอบคุณค่ะ อยากลิงอ่ะ เมื่อไหร่จะได้ลิง เมื่อไหร่จะได้ลิงอ่ะ อยากลิงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ้า
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。
โอ้ my god อุตส่าห์สุ่มเร่งได้ เพิ่งได้เมื่อคืนเว้ย
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ดีใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คือต้องเล่นใช่ไหม คือแบบ โอ้โห ได้ละห้าดาว จังเลยหล่อจังเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด ชีวิตเรามัน มันแบบ <sighs> นอกไม่ไม่ถูกหวยแต่ว่า แต่ว่าไม่เกลือเกมนะคะ
ได้มาแล้วเล่นยาวๆได้อะ
ได้มาแล้ว
ได้ปะ
ได้ปะ ได้จ้า พี่ไม่เคยโม้พี่ไม่เคยโม้พี่แบบพี่ไม่เคยลองเกม
ไม่ถูกหวยแต่ว่าถูกใจ
来るものは皆客人です。
ใช่ ไม่ถูกหวยแต่ว่าถูกใจ
やはり私。